ครีมดูแลผิวแห้งพิเศษหลังการผลัดเซลล์ ออลเวย์ไวท์ แอนด์ เคลียร์ หนึ่งในชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส รีไวฟ์ หลังการผลัดเซลล์ใหม่ๆ ผิวหน้าจะแห้งมาก เหี่ยวย่นมาก และแพ้ระคายเคือง ปัญหานี้ดูแลได้ด้วย ครีมดูแลผิวแห้งพิเศษหลังการผลัดเซลล์ ออลเวย์ไวท์ แอนด์ เคลียร์ เพราะมีสารสำคัญดังนี้ น้ำมันบัวหิมะ แมคคาเดเมีย อะโวคาโด โจโจ้บา เนยโกโก้ และเชียบัตเตอร์ เป็นน้ำมันและไขที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้ง แตก เหี่ยวย่น ให้กลับมาชุ่มชื้น ยืดหยุ่น ช่วยลดอาการระคายเคืองจากผิวแห้ง สารสกัดจากดอกคาโมไมล์และดอกดาวเรือง ช่วยลดอาการแพ้ระคายเคือง บวมแดง และการอักเสบของผิว เนื่องจากการผลัดเซลล์ นอกจากนี้ยังมีวิตามินเอ อี สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สาหร่ายสีน้ำตาล น้ำมันถั่วเหลือง และรำข้าว ครีมดูแลผิวแห้งพิเศษหลังการผลัดเซลล์ จึงเป็นนวัตกรรมที่จำเป็นมากในการดูแลผิวแห้งมากและระคายเคืองหลังการผลัดเซลล์ เพื่อให้ผิวผ่อนคลาย สบาย ชุ่มชื้น